Hot eyes in here. the load and make ready. Shooter, are you ready? Stand by. วิวฟินิชอโลแดนโชเฟียร์ว uh ิเปียสไลฟอร์เวิร์ดคูดตเดอรโอสเตอร์เบสเคียร์ม์หนึ่งแปดเจ็ดสองครับแปดสองครับนะฮะอ๋อป้า ออออาฟาครับทางนี้